Breaking the boulevard, cause we get it better. If ever you need to find me, bitch, you can send me a letter. Forever drunk and disorderly off this vodka I'm pouring me. Goddamn, man, I want it all, my city of glory. When the sun goes down, the stars come out like the ghosts of yesterday. So drink 'em down, cause some things never change.
ไอ้เหี้ย
<laughs> อันนี้มีสองคนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
หลังไปทางหลัง ไอ้ข้างหลังผมโดนตุ๋ย
วิ่งบู๊เลยวิ่งบู๊เรียบร้อยฮะหนึ่งลาย
ไอ้เหี้ย
นี่คือการ first blood นะฮะ <laughs> first blood
รีบเกิดลูก
ไม่ได้ห้ามเกิด
first blood ของติมนะฮะ กำลังไปกันอย่างเมามัน
ไอ้ตอนนี้ให้มันชนะไปเถอะสงสาร กูตายตรงไหนวะ
มาแล้ว ตอนนี้คุณหมูเมย์ไม่ยอมแพ้ฮะ
ไอ้กูตายตรงไหนวะ
เขาเก็บมาหมดแล้วฮะเขาเก็บมาหมดแล้ว เฮ้ยอย่าอย่าอย่าพานอย่าพาน ต้องดูไปฮะ
เฮ้ยติดติด
เรียบร้อย เจอเก็บธงได้เลยฮะ นี่เป็นแต้มแรกของ
มีคนเขาเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมปักครับ ได้ธงกลับมาคืนทันครับ
เอ้ยต้องต้องเอาสีน้ำเงินโอเค
คุณอารมณ์เกินไป
เมื่อกี้นี้ติติมเขาเก็บธงแดงมากับตัวครับเลยกลับกลับได้ เมื่อกี้เขาเก็บธงแดงมากับตัว
คุณติมเขาไม่ไม่เอ่ยยอมวางธงนะฮะ
เอา
เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะฮะ
ผมว่าเราต้องปรับแบบใหม่เรื่อยๆ
ก็มีด่านใหม่มาเรื่อยๆฮะ
จะได้มันๆ โคตรเกลียดทำอ่ะ
ส่วนคนที่กำลังดูอยู่อยากเล่นฮะ ฝันนะ <laughs> ฝันนะ
คุณก็ทำกันเองครับ
ฝันนะ
เล่นไม่ได้นะครับเราทำให้แล้วคนนะครับ
ได้ดูอย่างเดียวนะ
ผมมันเป็นสปิด
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงอย่างเดียวเลยครับ
ผมจะเอาหมวกฟักทองให้ หรือไม่เอามันมองยาก เป็นสัญลักษณ์ทีม ผมยังผมยัง
เริ่มแล้ว
โอ้โหเริ่มเองเลยเหรอ อ่างั้นเริ่มเลยเริ่มเลย โอ้ เขาบู๊อย่างเดียวเลยอะ มากับ
ปวดขี้อ่ะ
โอ้ยอยู่กลางสนามรบเนี่ยนะ อยู่กลางสนามรบมาหัวขี้ โอเค การยิงโอ้ นี่กลาดกระสุน ตอนนั้นฝั่งนั้นกำลังบู๊กันฮะ อย่างประมาณ
อ่า
เรียบร้อยฮะ
ผมแพ้สองครั้งแล้ว
เขาตีไปมาทีกะ เริ่มลวงแล้วเริ่มลวงแล้ว ลวงแล้วลวงแล้ว โอ้ ปักเข้าไปเต็มๆนะฮะ
ร้อยครับ
เย้เราชนะ หรือเปล่าวะ
แพ้ฮะ ไปแย่งคิงผมมา
ชุดมันแข็ง อย่าอย่าปะทะ
เดี๋ยวผมจะให้ดาบหินไว้บูฮะ
เฮ้ยมันมาขโมยของอะไรทีมเราอ่ะ
ทีมน้ำเงินคนละอัน
เอา
ผมมาเอาธนู
ทีมน้ำเงินฮะ
เอาธงมึงเหรอ
มาเอาดาบหินฮะคนละอันไว้
กับเนื้อ
ระยะประชิดฮะ
เอาเกาะด้วยไม่ได้เหรอ
เอาของให้ผมด้วยของให้ผมด้วยของหมดแล้ว
ไม่ต้องเลยฮะ
เอาเอ้ย ไม่ต้องเลยคุณโกงแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยดาบดาบ
เบิกดาบเลยฮะ
ขอหมวกไอรอน
หมวกหมวกหมวกหนังก็พอ
เออหมวกหนังไปเป็นสัญสัญสัญ
เป็นหมวกกันน็อก
เออ
ไอ้งั้นผมขอเสื้อ
ที่แกพูดว่า สัญลักษณ์ทีมเออโอเค
เปิดขาครับ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเปิดฉากเลยเร็วละ
โกงอ่ะ
เอ้า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ยังไม่เริ่มเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอยู่ก่อนอยู่ก่อนหยุดหยุด stop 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 stop
กำลังจะเตรียมของอยู่เลย
มันไม่หยุดอ่ะ
หยุดหยุดก่อนฮะหยุดก่อนฮะ มาอยู่ดีๆเริ่มอะไรเนี่ยกลับไปที่ฐานตัวเองด้วยกลับไป
เก็บของก่อน คนคนคนเกียอะไรเริ่มก็เริ่ม
กลับไป
ไอ้แป๊บนึงของหายหมดเลยอ่ะ
แต่ผมจะทิ้งไว้ที่ธงให้นะฮะ หมวกอันนึงดาบหินอันนึง อยู่ที่ธงอ่ะมาเก็บเอาเลย
โอ้โลกสีอะไรวะ
ธงมันเป็นตัว F อ่ะ
ไอ้ของผมรูปตัวเอฟเลยอ่ะ
<laughs> พร้อมนะฮะ
มาแล้ว
เริ่มได้ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เจ๊ยังไม่ได้ยิงธนูเลย
ดี อ้าว หายไปไหนวะ เอาบอยหาย
ไม่เก็บแล้วครับ
ผมเจอเป้าหมายแล้วถอย ถอยถอยถอย
อ่า โอ้ กำลังประจันหน้ากันนะ หนีเริ่มหนีแล้วเริ่มหนีแล้ว หน่วยซุ่มกำลังยืนอยู่บนนิ้ว นิ้วล็อกนะฮะโคตรเหมือนเลยไม่เหมือนเท่าไหร่วะ ตอนนี้ทั้งคู่ได้หายไปแล้ว นี่คุณเผา เผาเผา power boy เออวางแผนมาดีนะฮะ
หนีหนีหนี
นี่มีผีวิ่งไล่ไล่ไล่ตามด้วยนะฮะ ตา
หลังหน้าเฮ้ยหลัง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 
ตากล้องขวางมาเนี่ย
เฮ้ยอย่าบอก
กูเห็นเท้า โอ้ยมีวางบล็อกด้วยโคตรเนียนอ่ะ
ไอ้ต่อไม้อะ
ขึ้นไปแล้วยิงเลย
วิ่งหนีวิ่งหนี
ยัง จะไปแล้ว เล่นทีวีอยู่
เล่นทีวีเล่นพีบี
ทีวีทีวีทีวีหนึ่งหนึ่ง
ดึงไม่ได้ไม่โกงไม่โกง
ตอนนี้กำลังถึงฉากมันนะฮะ
อยู่ไหนกันนะ
หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วหนีหนี <laughs> ตาย
อ่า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  โอ้ยจะเกมเลย ทำไมเขาเก็บไม่ได้วะ
ชุดชุด
เอาเทียบเซิร์ฟเป็นเทียอีกแล้วไม่รู้
เริ่มพังแล้วชุด ชุดเริ่มพังแล้ว
อย่าซ่อมอย่าซ่อม
แล้วเรื่องตอนนี้เซิร์ฟเริ่มพังละ ผมเข้าไม่ได้
แต่คุณจะออกทำไมครับ
ก็เมื่อกี้มันทำให้ดูผมว่ากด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 อย่างเดียว ตีตีตีอ่ะ
อ่ะอีก
บอกเขาเลยนะแจกกล่องแจกกล่องไอ้น้องเหลี่ยมจะได้เท่าเทียมกัน
ไม่ได้ครับไม่ได้ ผมก่อนนี้ผมไปก่อนแล้วครับ
ไหนมาที่ฝ่ายนะครับผมจะแจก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 ของ
เด็กเลยครับมาครับมา
หมวกหนัง
มาแล้วครับ ปิดไฟเอ้ยคุณใช้แอปเปิลทองไงครับ
หนัง
เอาเนี่ยตีทำไมอ่ะ
คุณใช้แอปเปิลทองยัง
ตีเหรอตีเหรอตีเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตัดกำลังดิ
ครับ
แม็กแม็กด้วยฮะแม็กแม็กด้วย
อย่าอย่าด่าทีมกู
เอาอะไรอีกวะ
โอ้ แจกดับไปแล้วเด็ก
ต่อไป
โอ้ยเริ่มแล้วเนี่ย
ชนะแล้ว
ตาย
ยัง
อย่าอย่าเก็บอย่าเก็บ
ยังไม่เริ่มเลยที่มาถึงจัดนะ
ก็กลับไปดิ
เอาเอาเอา
กลับไป
เอาดับดับเอาดับไปแล้วหนูมาทำไมอะทีม
ใช้ดาบอันนี้ไป โกงคนโกงแล้ว
เจ้าดาบก็คือ
กลับไปที่มุมกลับไปที่มุมเร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนจำ
เดี๋ยวตายผมไม่รับผิดชอบนะ
เอาเอาเอามันมันตีครับ
ก็ผมนะผมทานผมว่า
เอา
เอายังเอายัง
ทีเดินกลับมาก็ยิงอีก
อ่ะเดี๋ยวให้หมูชิ้นหนึ่ง
ผมป้องกันตัวเอง
เอานะ
เป็นไงขอล้อเรื่องอันนี้เรื่องมันต่างเหลือตัดเหลือทีหน่อย
ใครยิงวะเนี่ย รอก่อนดิ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะไอ้บนที่บนอยู่
ไม่ต้องมาไล่ลาวเลย เอานะฮะ
เพิ่งเลยยังไม่เต็ม
นับถอยหลัง
เฮ้ยคราวนี้วางแผนดีๆนะ
จะอาอาร์ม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 
เข้าประกบคู่เลย
สองอองอองอองหนึ่งเริ่มได้ฮะ มาดูทีมน้ำเงินบ้างฮะเขาวางแผนอะไรกันอยู่ มีการบอกแผนให้ฝ่ายโน้นรู้ด้วยนะฮะ เป็นแผนที่เยี่ยมยอดมาก มันมาตัดต้นไม้มาเนี่ย
ไอ้เหี้ยมากูดี
เอ้าไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับเราไม่เราไม่ได้ทำ
ล่วง ล่วง
ตก
แล้วตกไปตายตายยัง ถ้าเกิดยังก็ขึ้นขึ้นมาใหม่เลยถ้าเกิดยังขึ้นมาใหม่
ตายเลย อันตีหวดมา
ไม่เกียนมีขโมยธงตัวเองคืน
ไอ้ดัวแม่งเกียร์วิ่งมาตีก่อน
เฮ้ยพอก่อนพอก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
รู้แล้วรู้
ด่าไม่ตังไร
พอก่อนพอก่อนฮะ กลับไปที่มุมฮะเร็วเดี๋ยวเกมนี้จะไม่พบผู้ชนะสักที
อืมใครวะน่ะแม่งเอาแกเออนั่นน่ะ
เอาไอ้ดูมาตบไปละเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
อ่านี่ก็ขอจบ
เก็บของเสร็จไม่มีเทิร์นด้วย
ด่านนี้เพียงเท่านี้ฮะ ชื่อด่านว่าอะไรดีฮะ
เออ
เคาน์เตอร์
ขอเติม
ไม่ไม่ชื่อชื่อด่าน
เคาน์เตอร์
อันนี้ชื่อเกมเรารู้นะฮะ Counter Scraft
อ๋อ
อ่าน
แย่
ด่าน
ด้านด้านเคาน์เตอร์ครับ
ด่านต้นไม้ล็อก
ทีล็อก
The Tree
เฮ้ยแล้วครับตอนนี้ปรับ game mode ก่อนครับ
The Tree Rock นะฮะ ชื่อด่าน
ตีต้นไม้เน่าๆทิ้งให้หมดแล้วครับ
ถ้าใครอยากเล่นก็อย่าหวังนะฮะ ไปสร้างเล่นเองฮะ
แล้วก็จะพูดทำไมครับ
ไปแล้วเอาน้ำมาเทเฮ้ย
อ้าวไอ้เนี่ยเราจะปิด game mode ทำไมอ่ะ
ไปละมา
เอา
เมื่อกี้มันบอดจะสร้างใหม่
เฮ้ยแล้วใครเทน้ำวะเนี่ย โอเคฮะสำหรับด่าน
อ้าวไอ้เหี้ยใครเทน้ำอ่ะ
แรกนะฮะ ขอจบเท่านี้นะฮะ ด่านต่อไปเป็นเกี่ยวกับอะไรก็เจอกันนะฮะ ตอนนี้
ก็ก็เหมือนกันล่ะแต่ต่อไปก็เหมือนกันล่ะครับไม่แบบ
The Tree of Rock นะฮะ The Tree of Rock โอเค วันนี้ก็
อ๋อโหเกือบเต็ม
ครับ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  ครับ อ่า วันนี้ฮะพบกับ เอ่อ การแข่งขัน Counter Scraft กันนะฮะ นี่เป็นด่าน ด่านแรก ของครั้ง เอ้ย ไม่ใช่ การแข่งขันนี้นะฮะ ตอนนี้มีอยู่สองทีมนะฮะ มุมแดงและมุมน้ำเงิน มุมแดงนั้นมีอยู่คนเดียวเพียวๆนะฮะ ซิงเกิล ส่วนนี้มีสองคนนะ twin นะฮะ คนนี้ชื่อ เอ่อ คุณหมูเมย์นะฮะ อยู่ฝ่ายน้ำเงิน สวัสดีนะฮะ จะมัวแต่สปินนะฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะ อยู่น้ำเงิน คุณติมนะฮะ โอเค ไปทีมแดงนะฮะ อย่างร็อกเลยนะฮะ เขาคือ Power Boy โอ้โอ้กฎกติกาฮะ มีว่า เราจะต้องฆ่าฝ่ายนั้นให้หมดก่อนนะฮะ ถึงจะไปชิงสีธงมาได้นะฮะ หนึ่งบล็อกนะฮะ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบล็อกนะฮะ เข้าใจนะฮะ หวังว่าคงจะเข้าใจกติกาท่าน และการแข่งขัน Counter Scraft เริ่มได้ฮะ ลาวันไฟนี่นะฮะ ตอนนี้ทางมุมแดงได้เริ่มมาแล้วนะฮะ สีน้ำเงินก็มีมุกเด็ดนะฮะ สุดยอดมาก ทีมแดงถึงกับงงเลยนะฮะ ตอนนี้ทีมแดงหายไปแล้ว ซ่อนตัวนะฮะ ทีมแดง เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้ทีมแดงเริ่มบู๊แล้วฮะ ตอนนี้กำลังประจันหน้ากับติมนะฮะ อ่า ตอนนี้พิชิตกันแล้วเอาติม ติมเมินนะ ติมเมิน นี่ โอ้ย ติมเขาเมินนะฮะ ตอนนี้กำลังฟัดกันอย่างรุนแรง อ่า ติมเสียเปรียบนะตอนนี้ เนื่องจากไม่มีเพื่อน โอเค ติมลงไปหลังตัวไม้ติมบู๊แล้ว โอ้ มีกำลังเสริมมา